วันนี้จะมาตอบคำถามนะครับ หลายๆคนที่ว่าเออสมัยโบราณเขาแกะสลักกันยังไงนะครับเนี่ย นี้วิธีก็ จะประมาณแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นหินที่เนื้อแข็งนะครับ วิธีการก็เอาออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะมาทำตัว เป็นตัวแกะสลักนะครับ นี่พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราตีออกมานะครับ นี่นะครับ นี่แบบโบราณนะครับ ก่อนจะ ถึงยุคโลหะก็จะใช้ หินนี่แหละครับแกะสลักหินนะครับ อันนี้มันก็จะคมนะครับพวกนี้ครับเนี่ย จะคมมีความคมหมดครับต้อง อย่าเลียนแบบนะครับ พวกนี้คมมากนะครับ อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะมีคนถามมาว่าโบราณเขาเอาอะไรแกะ ผมก็ใช้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพอมีเวลาเคลียร์งานเคลียร์การ เสร็จสรรพไอเดี๋ยวจะทำคลิปเต็มให้ดูเลยนะครับอันนี้เอามา ให้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับว่าเออโบราณเขาทำกันอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับเราก็ตีตีตีเนี่ยครับเนี่ย แต่เขาจะใช้เวลา นานมากนะครับของงานโบราณนะครับ แล้วก็หาเหลี่ยมที่มันคมๆอย่างนี้นะครับเนี่ย กระเทาะตีออกไปเรื่อยๆนะ เวลาถูเรียบก็จะใช้หินชนิดเดียวกันนะนี่ก็เป็นหินชนิดเดียวตัวนี้นะครับ ก็มาถูนะครับ นี่แบบโบราณเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าอันไหน เป็นอันเล็กๆก็จะใช้แบบเล็กๆอย่างนี้นะครับเคาะเอา นี่ครับ จะมีความคมตามเหลี่ยมเงี้ยเนี่ยจะใช้แกะนะครับ นี่สมมติเราจะลบฝั่งนี้ออกนะครับเขาตีอย่างงี้ครับ ถ้าหน้าใหญ่ก็จะใช้ก้อนใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ยตรงนี้จะคมมันไหมครับ เราอยากตีๆอย่างนี้ อันนี้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ถ้าเป็นชิ้นใหญ่เขาก็จะใช้ก้อนใหญ่กว่านี้หน่อยนึงไม่พอ พอมีกำลังนะครับ ก็จะใช้หินเนี่ยครับทบหินออกไปเรื่อยๆ ก็วันนี้จะมาไขข้อสงสัยหลายๆคนนะครับ อันนี้วิธีแกะแบบโบราณเลยนะครับ โบราณก่อน ก่อนยุคไอ้โลหะเลยครับ สมัยยุคหินเลยนะครับ เราก็จะทำกันแบบนี้นะครับ อันนี้เริ่มขึ้นหน้าแล้วนะครับขึ้นขึ้นรูปหน้าแล้วมันศึกษาอย่างเดียวไม่ได้ครับ ศึกษาอย่างเดียวมันจะไม่รู้ครับต้องลงมือด้วยครับ ต้องไปดูในตำราแล้ว ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลงานก็ติดต่อได้นะครับทาง ไลน์ เอ อาร์ ที เอช ไอ ที สี่สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ หรือไม่ก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ เจ็ด หก นะครับหินที่เอามาทำเป็นชิ้นงานแกะให้ดูตัวนี้เป็นหินทรายนะครับ เนื้อก็เป็นหินทรายเหลืองนะครับ ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ แต่หินที่ผมเอามาใช้แกะนี่เป็นเนื้อแข็งนะครับ เนื้อแข็งกว่าเยอะครับ ก็โบราณเขาก็จะใช้หินที่เนื้อแข็งนะครับ แกะหินที่เนื้ออ่อนกว่า เวลาเราแกะหินแบบโบราณนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็พยายามหาเหลี่ยมหาคมอะไร ตามมุมตามเหลี่ยมอะไรก็หาตรงมุมหินเหลี่ยมหินนะครับ อันนี้มันก่อนถึง ยุคโลหะนะครับ ก็จะใช้หินแกะ หินแกะสลักหิน หาหินที่คมครับ เอาตรงคมมัน ค่อยๆเคาะเคาะเคาะมันก็กระเทาะออกเรื่อยๆนะครับ ต่อจากตัวนี้ไปมันจะเป็นยุคโลหะแล้วนะครับ ก็จะเป็นพวกเหล็กพวกอะไรที่ใช้แกะสลักหินนะครับ เคยมีคนถามมาครับ ว่าโบราณเขาใช้อะไรแกะ ก็บอกไปว่าเขาก็ใช้หินเนี่ยแกะหินเขาก็ถามว่า อ่ามันแกะได้จริงเหรอเงี้ยครับ แต่อันนี้เอามา แค่เป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ เกริ่นๆให้ดู ว่าเออเขาใช้ลักษณะแบบนี้แกะนะครับ วิธีเลือกหินตีหินออกมาให้เป็น วัสดุที่เอามาแกะหินไงครับ รออีกสักพักเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปเต็มออกมาให้เป็นชิ้นงานสวยงามเลยนะครับ อันนี้แค่เอามาให้ชมเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ นี่ดูก็จะใช้ปลายแหลมๆแบบนี้นะครับเนี่ย ที่เอามาตีนะครับ นี่วิธีการจะเอาก็แบบนี้นะครับตีนี่ หาจุดคมๆได้ออกมาแล้วครับ นี่ก็ต้องเอาคมๆนะครับมาเดินเส้น ถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์ก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ และถ้าสนใจผลงานของอาทิตย์แกะสลักก็ ติดต่อมาได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ เอ อาร์ ที เอช ไอ ที สี่ สี่ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ เจ็ด หก คลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามหรือคลายข้อสงสัยของหลายๆคนถามมาว่า คนโบราณเขาเอาอะไรแกะหินกันเงี้ยนะครับ ก็แบบนี้แหละครับ เขาก็ใช้หินแกะหินนะครับต่อจากอันนี้ ต่อจากยุคนี้นะครับก็จะเป็นพวกโลหะนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปนึงทำออกมาให้เป็นชิ้นงานเลยนะครับให้ดูสวยเลย อันนี้แค่มาตอบคำถามเฉยๆคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมผลงานของเรา สวัสดีครับ